裏へのスルーパス。チウス。ルイス・スアレスからロナウジーニョ。
彼の安定感はチームにとって大きいでしょうね。
なるほど、そのあたりも注目しつつ、今日の試合見てまいります。スルーパス、これはつながりません。使っております。このハイレベルな両チームの対戦、目の離せない90。
頭だ。ゴール、バルセロナ。
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาดู Epic Pack ย้อนยุคนะครับ Nostalgia ซึ่งขออนุญาตเริ่มต้นด้วย Epic ใหม่ล่าสุดในเกมแล้วกันนะครับ Gerard Piqué ครับกับร่าง Epic Barcelona ในฤดูกาล 2017-2018 นะครับก่อนเปิดฤดูกาลมีเหตุการณ์สำคัญของบาร์ซ่าคือเนย์มาร์เนี่ยได้ตกลงย้ายไปปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับทำให้บาร์ซ่าในปีนี้ต้องพึ่งนักเตะตัวเก่าที่เป็นหัวใจของทีมอย่างเช่นเมสซี่เซร์คิโอ บุสเกตและก็ Gerard Piqué ทั้งยังมีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมด้วยนะครับในปีนี้เองนะฮะเป็นฤดูกาลที่ Gerard Piqué เนี่ยยืนเป็นหัวใจแนวรับของบาร์เซโลนาได้อย่างมั่นคง ทั้งในแง่ของผลงานความเป็นผู้นำนะครับโดยเขาเป็นหนึ่งในแกนหลักยุคทองที่ยังคงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแม้อายุจะแตะเลข 3 แล้วก็ตาม จบฤดูกาลบาร์เซโลนาได้ดับเบิลแชมป์นะครับได้แชมป์ลาลิก้าแล้วก็โคปาเดเลครับส่วน teaser ที่พี่โคเลือกมาเนี่ยก็เป็นจังหวะ tap in ลูกซ้ำลูกยิงของหลุยส์ซัวเรสในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับผมบาร์เซโลนานัดแรกเอาชนะโรม่าไป 4-1 แต่นัดที่2เนี่ยบุกไปแพ้ที่กรุงโรมนะครับผม0-3 ด้วยกฎ away goal ตอนนั้นเนี่ยบาร์เซโลนาตกรอบนะครับรวมทุกรายการ Gerard Piqué ลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาฤดูกาลนี้ 49 เกมทำไป 5 ประตูนะครับผมก็ teaser ก็เป็นจังหวะที่ทำประตูได้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 ลูกนั่นแหละ ซึ่งก็ต้องดูว่า stat ค่าพลังมันจะล้อตาม teaser หรือเปล่านะครับผมเวลากองหลังมี teaser จังหวะขึ้นไปทำประตูได้เนี่ยผมแอบเสียวเลยว่าค่าพลัง stat มันจะเป็นยังไงนะ <laughs> สูงถึง 194 เซนติเมตรนะครับผมอายุในปีนั้น 31 ปีเท้าหลักคือเท้าขวานะครับผมปิเก้เป็นกองหลังสไตล์บิวอัพดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับผมร่างนี้ก็เป็นเซนเตอร์นะครับบิวอัพเล่นได้ตำแหน่งเดียวนะครับ booster เม็ดแรกเป็น Rebuilding นะครับผมแล้วก็สกิลพิเศษนะครับก็จะเป็นสกิลAerial Force นะครับผมก็จะเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการป้องกันลูกกลางอากาศนั่นเองนะครับผมแน่นอนครับสำหรับใครที่เป็นแฟนบาร์เซโลนาใครที่ทำ full team บาร์เซโลนานะครับผมได้ปีเก้มาเสริมเซนเตอร์เนี่ยผมว่าสวยสดงดงามนะครับและถ้าเกิดได้ลองเล่นลองรีวิวกับ full team บาร์เซโลนาแบบนี้มันได้อรรถรสจุดๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยว auto ให้ดูก่อนรอบนึงนะครับ auto ไปปุ๊บนะก็จะเป็น 4 5 85 นะครับแบบยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับผมแต่ถ้าว่า booster อ่ะID เนี้ยใส่ booster ไปแล้วนะครับเป็น booster shutdown นะครับผมก็ทำให้ไป 104สำหรับโค้ช boost มาตรฐานทั่วๆไปเลยนะครับผม booster shutdown นะครับซึ่งเป็น booster ที่แนะนำเลยเหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครจะใช้แบบ select booster นะครับผมก็แนะนำเป็น booster shutdown อันนี้ก็จะเพิ่มเรื่องของเกมรับแล้วก็เพิ่มเรื่องของความเร็วด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครใช้เป็น booster แบบสุ่มนะฮะ booster แบบสุ่มได้คุณอาจจะสุ่มได้ defending dueling นะครับ hard worker อะไร booster ที่เพิ่มเกมรับนะครับผมก็เก็บไว้ได้เช่นกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดแบบเลือกเลยก็แนะนำเป็น shutdown แบบนี้นะครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจาก stat ค่าพลังของปิเก้เนี่ยเกมรับแน่นก็จริงนะครับแต่ดูค่าพลังข้างในนะครับผมอาจจะมีจุดด้อยอยู่นะครับเรื่องของการจับบอลเลี้ยงบอล 80 74 80 นะครับผม passing เป็น build up ที่ passing ค่อนข้างน้อยนะครับผม passing เนี่ย 80 เท่านั้นเองนะหมายถึง low pass นะ 80 นะครับ lofted pass เนี่ย 74 นะครับผมแล้วก็ที่น่าตกใจคือ heading ครับผมลูกโหม่ง heading เนี่ย 78 เท่านั้นเองครับผมไม่ถึง 80 ด้วยซ้ำเป็นเซนเตอร์ที่ heading ค่อนข้างน้อยนะครับส่วนเกมรับนี่สวยเลยฮะเกมรับ 4 อย่างนะครับ awareness นี่ 99 tracking เข้าปะทะบอล 96 นะครับผมดุดัน 94 แล้วก็ช่วยเกมรับ 102 แบบว่าแน่นๆ ปึกๆ เลยนะ102 นะครับผมแต่อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนของปีเก้ที่เราจะต้องรู้เลยนะครับก็คือความเร็วครับผม speed ค่อนข้างน้อยนะอันนี้ auto นะครับ speed เนี่ย81นะ speed ต้น 74 อันนี้แล้วแต่โค้ชด้วยนะครับผม jump 89 ด้วยนะครับผมจัมไม่ถึง 90 สีฟ้านะครับเพราะฉะนั้นค่าพลังควรปรับนะครับก็ขอปรับเลยก่อนเล่นนะครับผมการปรับเนี่ยก็ขอจะเพิ่ม speed นะครับแล้วก็เพิ่ม aerial strength หน่อยค่าพลังที่ผมจะขอลดนะครับก็คือ dexterity ก่อนเลยนะครับเพื่อจะคงไว้ที่ 104 นะบางคนอาจจะอัพ 103 ก็ได้สุดแล้วแต่ชอบนะครับผมอยากให้ยังอยู่ที่ 104 ผมจะลดที่ dexterity ก่อนนะครับผมจาก 4 เหลือ 1 นะครับแล้วก็ defending อาจจะต้องตัดใจลดออกแต้ม 1 จาก 15 เหลือ 14 เพื่อเอา progression point คืนมา 7 point ตรงนี้นะครับผมเราต้องไปใส่ที่ lower body strength เพื่อเพิ่มความเร็วก่อนเลยเพิ่ม speed ก่อนเลยนะครับก็ผมจะเพิ่มไปเป็น 7 นะครับอีก 3 point เนี่ยผมจะใส่ที่ aerial strength เพิ่มเติมนะครับเพื่อเพิ่ม jump เนี่ยเป็น 90 สีฟ้านะครับก็จะเป็น dexterity 1 นะครับ lower body strength 7 นะครับ aerial strength 9 แล้วก็ defending 14 นะครับผม overall จะยังคงอยู่ที่ 104 นะครับในกรณีที่ใช้ booster shutdown หรือ defending หรือ dueling บาง booster บางโค้ชนะครับก็ยังมีตัวเลือกเยอะอยู่ถ้าจะเกิดว่าจะคงไว้ที่ 104 นะครับสิ่งที่เราปรับแบบนี้นะครับผมเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขเรื่องของ ball control อะไรมากได้แล้วนะครับ passing ก็เช่นกันนะครับแต้มไม่เหลือพอที่จะไปใส่ passing build up แล้วนะครับผม <laughs> หลังจากที่เราลด defending ไปแต้มหนึ่งนะครับผม stat 4 อย่างก็ยังคงสวยอยู่นะครับผม98 95 93 และยัง 101 อยู่นะครับผมสิ่งที่เราได้มาอีกอย่างหนึ่งที่เราปรับนะครับก็คือความเร็วครับแต่มันก็ไม่สามารถที่จะดันไปถึง 90 สีฟ้าได้ ถ้าเกิดคุณจะเอา 103 104 เว้นแต่คุณจะแบบลด defending จ๋าๆเลยอะถ้าลด defending มากกว่านี้อีกนะครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะ <laughs> มันจะกลายเป็นเซนเตอร์แบ็กเกตการ์ดไฮไลท์การ์ดเขียวไปนะครับผมเนี่ยก็ได้ประมาณนี้นะครับผม speed เนี่ยเป็น9 83 อันนี้คือใช้ booster shutdown แล้วนะ speed ไม่งั้นก็จะเหลือที่9 82ได้ซ้ำค่อนข้างเกือบช้าเลยนะ แต่ว่าเราต้องจำเป็นเพิ่ม jumping เป็น 90 สีฟ้าด้วยนะครับ ความแข็งแกร่งก็เพิ่มเป็น 94 นะครับผมก็ได้ทรงประมาณนี้ที่น่าจะเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนถ้าเกิดไม่เหมาะสม ก็อาจจะปรับไปปรับมาในระหว่างเล่นนะครับผม ส่วน skill นะครับผมก็มี skill ติดตัวมาค่อนข้างสวยนะฮะมี double touch ติดมาด้วยวะ <laughs> double touch one touch pass through passing low pass man marking นะครับผม interception นะ skill เกมรับ skill pass สวยนะครับ blocker แล้วก็ aerial superiority นะครับเป็น skill ที่เพิ่มโอกาสในการเอาชนะโอกาสอากาศนะครับแล้วก็ sliding tackle รวมถึง aerial force skill พิเศษด้วยนะครับ skill เกมรับครบนะครับ skill passing ก็สวยนะครับดังนั้น skill ที่จะแนะนำให้ใส่เพิ่มเติมนะครับ weighted pass ยังไม่มีนะใส่เข้าไปนะครับผม heading ก็ควรจะต้องมีแหละ center นะครับผม sole control ใส่เข้าไป fighting spirit นะครับยังไม่มีก็ใส่เข้าไปที่เหลือก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับID นี้ก็ใส่มาแล้วบ้างบาง skill นะครับผมเชื่อว่าบางคนที่ดูจาก stat วิเคราะห์จาก stat ก่อนเล่นเนี่ยก็อาจจะมีเสียวๆว่าเคราร์ด ปิเก้จะเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีจุดอ่อนเรื่องของความเร็วหรือไม่นะครับผมแต่ดูจังหวะดีครับผม <laughs> ใครเอ่ยไม่เข้าพวกครับ <laughs> มีคนหนึ่งไม่เข้าพวกจากการรีวิวนี้นะครับเพราะนั่นก็คือผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับอิเคคาซิยัส <laughs> แล้วด้านมีจังหวะเหวอจังหวะแรกด้วยนะครับคาซิยัสอ่ะว่ากันไปครับเรามาดูที่ปีเก้นะครับปีเก้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับผมใครที่อาจจะดูจาก stat ก่อนวิเคราะห์จาก stat ก่อนก็กังวลเรื่องของ speed ความเร็วเอ๊ะมันจะคล้ายๆกับรูเบนดีอาสหรือเปล่ารูเบนดีอาสเนี่ยจะเป็นเซนเตอร์ที่ค่อนข้างแน่นนะครับเกมรับสวยความแข็งแกร่งสูง แต่มีจุดอ่อนเรื่องของความเร็วนะครับผม อันนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องกังวลเลยนะ คือปัจจุบันเนี่ย gameplay นะครับ คือถ้าเซนเตอร์แบ็กหรือตัวไหนที่มีความเร็วน้อยหรือว่าช้านั่นแหละนะครับผมเราต้องโฟกัสเป็นพิเศษดูจังหวะนี้วิ่งไล่กระเด็ดเบลโดนหักแล้วหลังหักเลยครับผม วกกลับไปไม่ทันต้องคุมดีๆนะ คือถ้าเกิดจะเอาตัวที่มี speed น้อยอะครับผมไปวิ่งตามดูครับวืดไปเลยครับผมวิ่งตามเบลไม่อยู่ฮะพลาดไปครึ่งก้าวนี่คือโดนกระชากหายเลยครับ อันนี้คือจุดอ่อนให้เห็นจุดอ่อนก่อนเลยนะครับ ดูว่าจังหวะวิ่งจะวิ่งตามลำบากมากนะครับปกติผมจะบอกจุดเด่นก่อนแล้วมาบอกจุดอ่อนนะครับ แต่นี่บอกจุดอ่อนตั้งแต่แรกเลยนะครับ เพราะว่ามันเห็นเด่นชัดเลยนะครับ จังหวะวิ่งไล่อะไรพวกนี้นะครับ ผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับผมสำหรับเคราร์ดปิเก้เนี่ยค่อนข้างช้านะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเพิ่ม lower body strength ไปแต่แต้มมันก็ไม่เพียงพอที่จะเพิ่มให้มากกว่านี้นะครับ แล้วนี่จังหวะออกตัวก็สำคัญนะเรื่องของ balance เรื่องของ speed ต้นเนี่ยบางทีโดนแทงทะลุช่องแล้ววิ่งแบบไม่มีบอลจังหวะออกตัวกระชากอะไรเงี้ยปฏิกิริยาความเร็วในการวิ่งแข่งกับกองหน้ากับปีกเนี่ยต้องค่อนข้างดีนะครับ อันนั้นคือจุดอ่อนสำคัญของเคราร์ดปิเก้แต่จุดแข็งก็คือเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศเป็นเซนเตอร์ที่ตัวค่อนข้างใหญ่แล้วเราอัพเพิ่ม jump เป็น 90 บวกได้ด้วยนะครับผมถึงแม้ว่า heading จะน้อยแต่เรามี aerial force skill พิเศษนะครับ ถ้าดูจากค่าพลังนะครับผม player to join attack คือตั้งขึ้นไปมงเนี่ยค่าพลังอยู่ที่ 89 อันนี้ถ้าอัพแบบนี้โดยใช้โค้ดแบบนี้โดยใช้ booster แบบนี้นะครับ ถ้า อย่างอื่นเปลี่ยนปัจจัยเปลี่ยนค่าตัวเลขนี้ก็จะเปลี่ยนตามไปนะครับผมค่อนข้างเป็นตัวเลขที่น่าพึงพอใจ
クリアが精一杯ですね。
แต่ถ้าว่าไอ้ skill พิเศษดูเหมือนว่าจะไม่ได้เอามาคำนวณด้วยหรือไม่นะครับอันนี้ก็สงสัยเหมือนกันนะครับ Area Force เพราะว่าจริงๆมันก็จะเพิ่มเรื่องของการป้องกันอากาศยานด้วยนะครับแต่ค่าพลังเมื่อกี้เหมือนไม่มีผลนะ
裏のスペースを狙う。いいプレッシャー。
skill พิเศษนะครับผมนี่ฮะการสกัดลูกกลางอากาศโดยเฉพาะบอลยกนะครับผม gameplay ตอนนี้เนี่ยหลายคนเจอบอลยกแบบนี้นะบอลยกบอลตักบอลนุ่มๆนะครับผมยกข้ามหัวเซนเตอร์เนี่ยผ่านปีเก้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดแข็งของเขานะครับผมคือเรื่องของการกระโดดการชิงจังหวะลูกกลางอากาศ
スルーパスを出す。ディフェンスこれを読んでいた。ゲーム解説の松
แต่ถ้าเป็นจุดอ่อนวิ่งไล่แบบนี้นะครับเอาดิวะเหลี่ยมคุณต้องดีจริง ๆ และกะจังหวะดีจริงๆนะครับ
お願いいたします。
そしてライオン
ผมการใช้ match up การใช้ pressure สลับกัน แล้วก็วิ่งไปดักทางเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนี่ต้องใช้ความหนาครับต้อง
彼の安定感はチームにとって大きいですね。
注目しつつ
ใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์ครับความเร็วเรามีน้อยต้องใช้ความใหญ่นะครับจะไปกด pressure วิ่งอ้อมหลังวิ่งดักแบบนั้นน่ะค่อนข้างยากนะครับคุณต้องกะจังหวะล่วงหน้านิดนึงถ้าเกิดไปเจอ
試合に参りましょう。裏へのスルーパス。これは合いませんでした。
จังหวะที่เราต้องวิ่งไล่กองหน้านะครับเราต้องพยายามรักษาจุดอ่อนไว้ครับผมดูมา
さあバルセロナ、わずかしない貴重な先制ゴールが決まりました。
ไปวิ่งเจอกับปีกแบบนี้ก็ต้องดักอย่างเดียวครับผมดักอย่างเดียวครับประคองไว้อย่างเดียว
この雰囲気の中でしっかり先制点を決めるっていうのは
<laughs> ไปวิ่งตามดื้อๆเลยคือแบบโดนหลังหักได้ง่ายๆนะครับผมเ
集中してる証拠ですよね。
このボールは我慢のいいですよ。
พราะฉะนั้นเนี่ยฮะนี่คือสิ่งที่ต้องระวังเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราไปถึงตัวก่อนนะเราได้สกัดก่อนเนี่ยก็ค่อนข้าง
こぼれたところ
มีโอกาสสูงที่จะได้บอลกลับคืนมานะครับแต่มันก็ไม่ได้เด็ดขาดเท่ากับ Destroyer อันนี้สิ่งที่ผมสังเกตนะครับ
どこかに隙が出るものなんですよね。こう見逃さないで決めましたよね。
นี่มีวืด มีเข้าพวด มีเข้าหาบอลไม่เจอบ้างนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับทักษะของฝั่งตรงข้ามด้วยเขาจะล็อกหลบเรายังไงอะไรหรือเปล่านะครับผม
スペースへラミネ・ヤマル、残りですよ。
แต่ถ้าให้เทียบกับพวก Destroyer ตัวท็อปๆผมว่าการเข้าปะทะบอลเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยสะใจนะครับผมก็ต้องเป็นตัวที่ประคองมากกว่าตามสไตล์
上げてくる。裏への
Build Up นะครับคือใช้วิธีการเข้าไปขวางไว้ก่อนนะเข้า match up pressure บ้างสลับกันนะครับผมสลับไว้ก่อนนะครับเพื่อให้เขาเล่นยากนะครับปิดพื้นที่มากกว่าที่จะไปทำลายไปตัดเกมเหมือนกับพวก
ジョルディ・アルバ、ジョルディ・アルバ。
Destroyer เลยอันนั้นนะผมว่ายัง
攻撃を一つ
ไม่สะใจขนาดนั้นนะครับผม
チームを救うセービングです。
ส่วนท้ายเกมนะถ้าเกิดเราไปเล่นอีเวนต์แล้วช่วงท้ายเกมต้องต่อเวลานะครับ
クリアが精一杯ですよね。
stamina ก็ไม่เพียงพอเหมือนกันแต่อย่าว่าแต่ปีเก้เลยครับผมตัวอื่นก็เหมือนกันนะ stamina ก็ร่อยหรอเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องใช้จุดเด่นของเขาให้เป็นประโยชน์นะครับ
いやー、もう
อันนี้ยังไม่ใส่ Fighting Spirit นะครับ พอ Stamina หมดเนี่ย
ね。
ศักยภาพกำลังกายเริ่มมีวิ่งหัวตกคอตกเวลาโดนสวนกลับนะครับ
トランスからメッシ。
ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องตั้งปีเก้ขึ้นไปหม่งก็ได้นะ
抜けてくる。
เพราะบางทีถ้าเราหม่งไม่ได้เนี่ยเซนเตอร์หลุดลอยนะครับผม
裏を狙っていきます。
แต่มันก็เป็นไอเดียที่ดีที่ตั้งเซนเตอร์ขึ้นไปนะครับ
早いですよ。中盤のそこから正確なパスで一気に
แต่ว่ามันจะต้องมีตัวที่คอยเฝ้าอยู่ด้วย
得点打開しましたからね。
แล้วเราต้องมั่นใจด้วยว่าบอลเปิดแต่มุมเนี่ยไม่ตายนะครับ
ここでコーナーキックの精度と視野の広さ、
ไม่งั้นเนี่ยหลุดเหวอๆไปเลยนะครับ
これは楽しみですよね。
ถ้าเกิดใครชอบนะครับก็คงต้องชอบไปเลยนะผมคิดว่าแบบนั้น
はい、クラブにをもたらしたグアルディオラ、
แต่ถ้าเกิดใครเห็นจุดอ่อนได้ชัดเจนว่าเอ้ยปิเก้นี่ช้าอืดอะไรพวกนี้นะครับผมก็อาจจะไม่ชอบไปเลยด้วยซ้ำนะครับแต่สำหรับใครที่เป็น full บาร์เซโลนานะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่
彼の一応のシーン考えみましょう。カウンターを食らいましたが危なかったですね。
そうですね。
เติมเต็มมากกว่านะครับผม
相手はカウンター得意ですから。
อาราโค big time เอยนะครับปูโย epic เอยเนี่ยกองหลังบาซ่านะครับผมอาจจะยังมีพอมีพื้นที่ว่างให้ปิเก้ขึ้นเป็นตัวจริงได้ไหมครับนี่ขึ้นไปมงเลยแล้วกันโมเดลก็เป็นโมเดลในเกมปกตินะครับไม่ได้เป็นโมเดลย้อนยุคนะครับผมสิ่งที่ผมเคยสงสัยในวันแรกนะครับที่อัปเดตนะครับดูว่าสูงยาวเข่าดีตัวใหญ่ก็ได้เปรียบไปก่อนนะครับจังหวะขึ้นไปหม่งจากลูกเตะมุมแบบนี้นะครับและก็เป็นจังหวะที่เราสกัดจากลูกเตะมุมเราป้องกันจากลูกเตะมุมฝั่งตรงข้ามได้ดีอีกด้วยนะครับลองเปลี่ยน
バルセロナで前半を折り返します。でしたがクリアな対応。
cursor มาบังคับปีเก้แล้วก็วิ่งจังหวะขึ้นหม่งดูนะครับจุดอ่อนอีกเรื่องนึงของปีเก้ที่จะต้องบอกนะครับก็คือ
守備陣対応しました。アレハンドロ・バルデからビニシウルイス・スアレスからロナウディーニョ。
เป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับสไตล์บิวอัพที่มี passing ค่อนข้างน้อยนะครับอันนี้ถึงแม้ว่าจะใส่
柔らかいボール。
weighted pass ไปแล้วนะครับแต่จังหวะ
マッチアップのシーン。
วางบอลเนี่ยมันไม่สวยงามเอาซะเลยนะครับบอลมันไม่ spin ตามต้องการตามสกิล
ディフェンスこれを読んでいた。
weighted pass นะครับเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งจุดอ่อนของปีเก้ก็คือว่าการจ่ายบอลนะครับผมถึงแม้ว่าจะมี touch pass through passing มาแล้ว และใส่ weighted pass ไปด้วยเนี่ยการ pass บอลค่อนข้างไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นักนะครับสิ่งที่ชอบมากๆก็คือเรื่องของการป้องกัน
ディフェンスに献上してしまいました。不本意な得点を与えてしまいました。
こういったレベル高い試合では、
นะครับการยืนจังหวะนะครับผมแล้วก็การชิงจังหวะการเข้าไปหาบอลนะครับแล้วก็รวมถึงการ
ゴールで意味のある
さあ、つながるか。
ป้องกันลูกกลางอากาศค่อนข้างทำได้ดีอย่าหวังเลยครับ
ビニシウスからアレハンドロ・バルデ。
<laughs> ขอโทษ <laughs> อย่าหวังว่าคุณจะได้หม่งฮะเพราะผมชิงหม่งเข้าประตูตัวเองก่อน <laughs> ทิ้งท้ายเลยหามากทุกคน <laughs> Aerial Force ป้องกันลูกกลางอากาศได้ครับผมนี่ดักสกัดกองหลังกองหน้าฝั่งตรงข้ามได้ครับแต่ว่ากลายเป็นการทำเข้าประตูเองไปเฉย <laughs> มงเข้าประตูอย่างน้อยแล้วก็แย่งชิงหม่งได้แล้ววะ
グリーズマンから
นี่ฮะถ้าขึ้นมาครึ่งสนามยังไงก็ต้องสกัดให้ได้นะครับเพราะถ้าเกิดจังหวะแรกคุณสกัดไม่ได้เนี่ยจุดอ่อนของเราจะเผยตัวออกมาได้ชัดเจนนั่นคือเรื่องของความช้านะครับอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจด้วยก็คือว่าตัวเกมก็ต้องพยายามทำให้เหมือนกับชีวิตจริงมากที่สุดนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณจะหาสิ่งที่มันแตกต่างก็อาจจะต้องรอ big time นะ big time จากแมตช์ที่มาที่ไปแมตช์ไหนวิ่งวิ่งไล่กองหน้าวิ่งไล่ปีกแต่ speed อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณคุณปีด้วยนะครับสำหรับ ID รีวิวสวยๆนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
Past is where it stays,
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
芸術的なシュートは見事な弧を 描きゴールに吸い込まれ ていきました。
I thought I would never be fine.
いやー、彼の得意な形が出ましたよね。
I strive just to say
ボールの持ち方を。
シュート
I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
クリアです。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be